สดีค่ะ พบกับอ้อมมอเตอร์ฟิลนะคะ วันนี้นะคะอ้อมนั่งอยู่บนเรือ Saxdor สามสองศูนย์ GTC อ้อมเชื่อว่ามีหลายคนนะคะ ที่รู้และยังไม่รู้นะคะว่าระหว่าง GTC และ GTO แตกต่างกันยังไง เดี๋ยววันนี้อ้อมจะมีคลิปมานำเสนอค่ะ ว่าทั้งสองรุ่นนี้แตกต่างกันยังไง ไปดูกันเลย
อย่างลำนี้นะคะจะเป็น สามสองศูนย์ GTC นะคะคำว่า C ย่อมาจาก cabin cabin ก็จะเป็นลักษณะของเรือนะคะ ที่มีห้องโดยสารนั่นเองค่ะ
ต่อมาลำนี้นะคะ Saxdor สามสองศูนย์ GTO นะคะ O ที่ย่อมาจากคำว่า Open นะคะ เป็นลักษณะเรือนะคะที่มีหัวแบบเปิดนั่นเองค่ะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับคลิปนี้ ทุกคนชอบแบบไหนคะ ระหว่าง GTO และ GTC คอมเมนต์มาได้เลยค่ะ แล้วก็ฝากติดตามนะคะ คลิปต่อๆไปของออมด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย